ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกนะคะ ภารกิจวันนี้ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาตัดกันอยู่ในสวนนะคะ เขาเรียกว่าตรงนี้อะไรคะคุณกิ
ที่วัด
ฮะ
สวนภายในวัด
ตรงนี้เป็นสวนภายในวัดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเก๋งจีนนะคะ พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่แบนฐานกาโลนะคะ นี่ เอาครับ จะยกไปขึ้น เอายกขึ้นสิลูก เราก็จะตัดแล้วก็เก็บเศษหญ้านะคะ ตัดแล้วก็เก็บเศษหญ้าขึ้นรถกันแบบนี้นะคะ นี่กรรมวิธีในการเก็บหญ้าก็คือเราจะมีผ้าใบ มีผ้าใบนะคะ แล้วก็กวาดใส่แบบนี้แหละ เศษหญ้าเศษใบไม้นะคะ เราจะขนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโรงหมักปุ๋ยนะคะ เอาไปทำปุ๋ยกันต่อนะคะ นี่
เทด้านในเลยเด้อด้านในด้านใน
ลึกๆลูกลึกๆ โอ้ดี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 นอนเหรอ
หนอนบงไหมนี่ ไอ้หมง
กวาดออกปัดออกปัดออกเดี๋ยวคัน วันนี้ประมาณร้อยกว่าคนได้เนาะ ถึงไหมคุณเกะร้อยกว่าคนนะคะ กระจายกันตามจุดนะคะ ทั่วบริเวณรอบพื้นที่นะคะ
เดินดีๆนะหมง
ร้อยกว่าคนนะคะ แต่ว่าเนี่ย นิวกับคุณกิจุหมงสตังก็คือแยกกันออกมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งทีมตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ส่วนนิวจุหมงสตังกับคุณกินะคะ จะเป็นทีมเก็บขึ้นรถนะคะ แล้วก็เอาไปรวบรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มตัดของเรา มีพ่อหงด้วยนะคะ พ่อหงก็ตัดหญ้าอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน มา นี่
ไปจะไปไม่ได้ฉันยกกับพ่อให้
มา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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆยกยกขึ้นดีๆลูก เดี๋ยวตรงกลางกำลังจะหกแล้วนะ มา
สามก่อนนะ เอาสามก่อนนะ มาเร็วๆหนึ่ง
สอง
สองสาม
โอ้เอาแล้วก็เทออกนะคะ พี่ว่านกวาดตรงที่มันเลอะออกลูก ตรงที่หกออกนะคะ ไล่ๆเก็บนะคะ ตามบริเวณไปเรื่อยๆ
ตะกร้าไปด้วย
เอาตะกร้ามาลูกนู่นนู่นนู่นตรงนู้นที่เขากองเป็นไว้เรียบร้อยแล้วนะพี่ตั้งเอาเข่งมาลูก
เดี๋ยวไปเอาอันนั้นก่อน
เอาตัวไหนครับ
นี่ไงที่ยก
นี่เอาตัวที่เต็มไหนยกไหวไหมนี่ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมฮึบฮึบอื
ว้าวว้าวน้ำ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 
ม ระวังระวังระวังมายาลาบมันเยอะลูก
อืม
ไปพี่ว่าแล้ว ช่วยน้องก่อนมาเดี๋ยวแม่นี่ก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กาแฟกกอกกันด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจในการทำความดีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มอง
ดีครับ